よう、久しぶり。マジか。
โย่ตอนนี้เราอยู่กับ Second Piece นะครับ เป็น map One Piece ใหม่นั่นแหละที่มันน่าจะเพิ่งมานะครับ แต่ว่าพี่น่าจะเพิ่งมาเล่นหรือมันมานานแล้วนี่แหละ ถูกสร้างขึ้นนะครับ วันที่เออสิบนะครับ เดือนสิบสามทุยวันที่สิบสามเดือนสิบนะครับ ปี สองพันยี่สิบสามเหรอแปลว่ามันก็น่าจะ create มานานแล้วแต่กูเพิ่งเล่นใช่ไหม โดยที่เกมนี้นะครับจะมีเซิร์ฟฟรีให้เราฟรีด้วยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเราไม่เล่นเราจะเข้าเซิร์ฟปกติกันทุยสร้างเซิร์ฟฟรีดิ ตั้ง จี จี ไว้ก่อน จี จี แปลว่า good game แต่ไม่รู้ว่าจะ good game หรือเปล่านะยังไม่เคยเล่น What This is uh, this is a second piece you know โอ้ทำไมกราฟิกเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ๋อ โทษที ผมลืมปรับกราฟิกคนดู <laughs> ขอโทษ อ๋อ คือพี่เข้าใจแล้ว นี่น่าจะเป็นแบบวันพีซเปิดใหม่นะครับ ซึ่งน่าจะเปิดมานานแล้วแหละนะครับ น่าจะมาสองสัปดาห์แล้วแต่พี่เพิ่งมาเล่นนะครับ ก็ เอ่อ คือจะบอกว่าไงดีอ่ะ คือจะจะอยากรู้มากเลยว่าแบบนี้ใครเป็นคนทำกันเนี่ย
จากที่ไปดูมาเหมือนจะเป็นคนไทยเป็นคนทำถือว่าสุดยอดและยอดเยี่ยมมากเลยอาบัตตาค่ำ
แบบนี้น่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่า map นี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของเอ่อวันพีซนิดหน่อยละกัน คือมันไม่เหมือนแบบวันพีซเลยนะครับ มันเหมือนแบบทางแบบไสยเวทมากกว่าไอ้น้องไสยเวทในที่นี้คืออะไรนะครับ นั่นก็คือเป็นมหาเวทผนึกมารนี่นะครับการ์ตูนอันโด่งดังเล่าร้อนนะครับ อาจารย์โกโจกูตอนนี้ เฮ้ยไม่พูดดีกว่า พูดแล้วก็เศร้า เดี๋ยวขอลองเล่นก่อนเลยละกัน เอ่อ ตรงนี้มีคาตานะนะครับ แต่เรามีกันอยู่ศูนย์บาทเราซื้อไม่ได้ซูคุนะเหรอ request คือต้องใช้ห้า ห้านิ้วในการที่เราจะเรียนซูคุนะและต้องใช้ สองพันห้าร้อย gem ด้วย ว้าว แต่ว่ากูไม่มีสัก gem เลย ไม่เป็นไรครับ นี่เรียกเป็นเกาะแรกนะครับ เหมือนเขาจะรวมหลายๆการ์ตูนเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ซึ่งน่าสนใจนะครับ ให้อารมณ์เหมือนกาวพีชดีนะครับ เฮ้ย quest แรกให้เราตี bandit สามตัวจัดไปดิ โอเค ตอนนี้พี่เวลสามสิบแล้วนะครับ แหมกูฟาร์มแค่ quest เดียวเวลขึ้นมาสามสิบเวลเลย คือจะบอกว่าเลเวลมันหาง่ายมากเลยนะ แล้วตอนนี้ผมซื้อดาบได้แล้วด้วย ซื้อคาตานะมาแล้วนะครับ ในราคา สองพันห้าร้อย นะครับ นี่เป็นไง เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้งานเลยดีกว่า โอเค ผมว่าคาตานะมันก็ใช้งานดีนะครับ แต่รู้สึกว่าเหมือน stat พี่มันจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่พี่จะอัพเลยแล้วกัน ไม่รู้ว่าเกมนี้เขาอัพกันแบบว่าแบบไหนนะ ถ้าใครรู้แนะนำหน่อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะอัพไปที่ weapon ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเราก็ใส่ defense ไปสัก สามสิบ นะ โอเค เราลองสร้างมานี่ก่อนแล้วกัน อุ้ยอย่างนี้ง่ายขึ้นเยอะฟันสองทีตาย อุ้ยชิวชิว พี่ map ทำออกมาดีนะเนี่ยอันนี้คือดีเลยนะเออแต่ว่าตอนนี้เราไม่เข้าใจว่าเราต้องไปฟาร์มที่เกาะไหน <laughs> ตอนนี้เรากำลังงงอยู่นะครับว่าพี่ต้องไปเกาะไหนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะลองนั่งเรือไปแล้วกันนะครับเอ้ยเรือไม่เสียเงินเนอะได้เวลาออกเรือโอ้โว้วนี่มันเรือติดในตัดไม่ได้โคตรเร็วเลยบ้าเอ้ยเนี่ยแหละแบบที่ผมกำลังตามหาเรือเร็วๆแบบนี้ผมนี่อย่างชอบถ้าตามหลักสูตรเกมวันพีซนะเกาะแรกอ่ะมันต้องเป็นเกาะ starter เว้ยและเกาะสองต้องเป็นเกาะบาร์กี้เว้ยถ้าเปรียบเทียบตามเนื้อเรื่องแล้วเกาะบาร์กี้ต้องเป็นเกาะเลเวลที่ฟาร์มต่อจากเกาะ starter เดี๋ยวผมจะลองมารับ quest ดูเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่ามันรับ quest ตรงไหนก็ได้อะ
是的，我们可以在任何地方接受任务。如果你还不知道，是的，我不知道。
อันนี้เรายังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราขอใส่เดี่ยวกับไอ้คาวไพเรียก่อน อุ้ยตีเกือบไม่เข้าก่อนที่เราจะเกือบตายนะครับเราต้องมา set spawn ก่อนนะครับอืมพี่ว่า stack มันไม่น่าพอนะเพราะฉะนั้นแล้วพี่จะ up เพิ่มนะครับคิดว่าน่าจะใส่ไปอีกสักประมาณห้าสิบนะ เอาติ๊กสิห้าสิบแล้วกันเป็นแปดสิบแล้วก็จะตีแรงขึ้นเป็นตีทีละแปดสิบกว่าโอเคถ้าอย่างนี้ก็ยังพอฟาร์มง่ายอยู่นะครับอุ้ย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 เวลกูเพิ่มโคตรเยอะเลยเหี้ยเหี้ยอุ้ย แป๊บเดียวเวลร้อยยี่สิบแล้วนี่มันเกมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยคือผมอยากจะบอกว่าผมชอบ map ที่มันแบบ จะพูดยังไงดีอ่ะคือ map โง่ๆแบบนี้ผมชอบมากเลยว่ะ <laughs> คือมันถูกใจมากเลยอ่ะ map ที่แบบว่าไม่ต้องมีอะไรดีๆนะครับแค่แบบใส่เข้าไปแบบว่าให้มันแบบง่ายๆชิลๆสบายๆอย่างเงี้ยกับกาวๆใส่อะไรก็ใส่เนี่ยผมชอบมากเลยเราอัพ stack เอ่อ weapon นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแล้วอัพ defense ไปอีกนะครับ defense สักเอ่อร้อยกว่าเลยแล้วกันนะครับแล้วก็อัพ weapon ไปอีกห้าสิบนะครับก็จะตีแรงขึ้นมากเลยมาดู damage กัน ชึบชึบชึบ สามทีแตก ฉันว่าก่อนนี้น่าจะไม่ขนามือฉันแล้วเพราะฉะนั้นแล้วฉันไปที่อื่นดีกว่าตอนนี้อยู่ที่เกาะเชลทาวนะครับเป็นเกาะที่เออพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่มาที่นี่ได้ยังไงนะครับโอ้ใช้เงินสุ่มผลปีศาจห้าแสนเหรอแต่ว่าเรามีแค่ สองหมื่น เองอะตรงนี้มี marine quest ครับให้เราตี marine หรือเปล่า marine ไม่เท่าไหร่อ่ะเอ้ยเวลสามร้อยได้อยู่ โอเคนะครับตอนนี้พี่เลเวลสองร้อยยี่สิบสองแล้วนะครับตรงนี้เป็น marine quest นะเลเวลสามร้อยแต่ผมคิดว่ามันน่าจะช้าไปว่ะเราเอา stack ทั้งหมดเรามาอัพที่ดาบเลยแล้วกันนะครับอัพไปนะครับสักเออห้าร้อยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ห้าร้อยสามสิบพอดี เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่เกาะอื่นกันนะครับไปสักแบบเกาะที่มันโหดๆเลยดีกว่าตรงนี้มีบอมแมนเลเวลพันห้าร้อยเราจะตีมันตายหรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูก่อนโอ้โห โย ตีแรงใช้ได้เลยเนี่ยโอ้ เราต้องใช้สูตรเติมไวนะครับในการฆ่ามันนะครับก็น่าจะตีได้ประมาณสัก สองสามฮิตนะครับแล้วก็ตายโอเคตอนนี้เราเลเวลสองร้อยเก้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าตรงนี้มันไม่มีที่จุดรับ quest อะคนดูผมไม่รู้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นเกาะบอสที่ตีบอสเฉยๆแบบเอาของ drop อะไรพวกนี้ป่ะอันนี้ไม่รู้นะได้เวลาไปเกาะต่อไป ไปแบบมั่วซั่วตัวเหร่งเลย โย่ตรงนี้มีบอสครับมันชื่อบอสว่าอาโทไล อาโทเลียอาโทไล ตัวนี้น่าจะมาจากอนิเมะเรื่องเฟสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับแต่คุ้นๆอยู่ตรงนี้มีมีฮอกว่ะโย่ โอ้โยรุถ้าเราจะซื้อโยรุเราต้องให้นายห้าล้านบาทเลยเออแพงไปเปล่ามีสามหมื่นจ่ายก่อนได้ไหมคือตอนนี้เรายังหาเกาะฟาร์มเวลไม่เจอนะคนดูคือพี่ก็หาอยู่เนี่ยแหละแต่เหมือนจะเจอแต่เกาะบอสว่ะคือเวลของเกมนี้น่าจะตันอยู่ที่ สี่พัน นะครับเฮ้ยมีไฟขึ้นว่ะ Cursed Island Cursed Island อ้าวเกาะ Curse แล้วทำไมมีแชงวะเนี่ย
ฉันคงให้นายกลับไปเฉยๆไม่ได้แล้ว
จน เครียด กินเหล้า
สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้นะครับนั่นก็คือการที่เราไปหาเกาะเอ่อที่เป็นเกาะฟาร์มเวลนะครับเราจะได้เวลเยอะๆนะครับผมในตอนนี้และหาเงินไปสุ่มผลปีศาจกันแต่จริงๆแล้วเกมนี้มันมีเอ่อสายเวทเยอะมากเลยนะครับทั้งซูคุนะโกโจแล้วก็อีกหลายตัวเลยแต่ว่าพี่เราจะยังไม่ได้ทำในคลิปนี้นะครับผมแต่ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่ทำก็อย่าลืมที่กดไลค์คลิปนี้มาสักเออเอาน้อยๆแล้วกันแปดสิบไลค์เดี๋ยวทำคลิปนี้ต่อเลยหาซูคุนะนิ้วซูคุนะหาโกโจเฮ้ย นี่มัน <laughs> นี่มันแบบแบบในฝันจริงๆนะมีกรด้วยคุณผู้ชม bro กรฟรีกว่า กรกำลังตกปลาอยู่ต้องใช้ สองพันห้าร้อย gem ในการที่จะเรียนกับมันนะครับ Request ก็คือกร fishing เออเป็นเบ็ดนะครับเบ็ดตกปลาของกรนี่ก็ต้องใช้เพชรด้วยแต่ว่าเราไม่มีดิตรงนี้มีอะไรอ่ะกร fishing อ๋อซื้อตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องใช้เงินนะแล้วตรงนี้มีสุคุนะ finger ด้วยแล้วก็มีซิกอายว่ะเชี่ย แบบไม่น่าสนใจจัดแต่กูมีอยู่สามร้อย gem เดี๋ยวเราต้องค่อยมาศึกษาต่อนะครับว่าเราจะหาไอ้สุคุนะยังไงนะครับแล้วก็ทำโกโจยังไงนะจริงๆแล้วตอนที่พี่เข้ามาเล่นเนี่ยนะครับมันมีอุราอุเมะด้วยนะครับที่น่าจะเป็นเบของสุคุนะแต่ว่าเออมันไม่เฟี้ยวเราจะทำสุคุนะต่อก่อนนะเออตรงนี้เป็น arena ครับเหมือน arena ของดราก้อนบอลเลยนะเหมือนที่สู้กันอะไรเงี้ยแต่น่าจะเป็นที่ต่อสู้ปะวะมันไม่มีจุดฟาร์มให้เราเลยอะเชด คือไม่มีเลยอะอ่ะเรามาที่เกาะนี้มากดีกว่านะครับเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะฟาร์มเวลนะครับซึ่งมีมอนอยู่หลายตัวมากเลยนะครับเฮ้ยตีลิงเหรอตีลิงเลเวลเจ็ดร้อยอ่ะอย่างนี้ก็สวยดิรับ quest ก่อนเลยมังเก้ เฮ้ยตีลิงสามทีตายว่ะโคตรเร็วว่ะ อุ้ยแต่ผมน่าจะเกือบตายแล้วผมต้อง save ก่อนถ้าผมไม่ save เดี๋ยวผมตายเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้พี่เวลสองร้อยเก้าสิบแล้วพี่ตีแล้วพี่เวลเท่าไหร่ งอเลเวลสามร้อยเก้าสิบว่ะเลเวลโคตรเยอะตรงนี้เป็นเกาะเลเวลเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแปลว่าต้องมีเกาะที่เลเวลสูงมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปที่เกาะอื่นกันก็คือตอนนี้ก็เรากำลังทัวร์เกาะกันอยู่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดฟาร์มเวลที่หนึ่งนะครับเลเวลอยู่ที่โอ้ยพันเจ็ด พันเจ็ดเลยอ่ะอย่างนี้ต้อง <laughs> เรา quest ก่อนเลยเฮ้คือจุด save มันอยู่ตรงไหนวะคนดูอ๋อตรงนี้ป่ะ นี่ไง set spawn save เลยเลเวลพันเจ็ดน่าจะยากอยู่นะพี่ว่าพี่น่าจะตายหลายรอบเหมือนกันนะครับแต่ลองตีก่อนแล้วกัน อุ้ยตีไม่เข้าเลย โอเคตอนนี้เราเหลืออีกตัวเดียวก็คือตัวนี้เองนะครับมันครึ่งหลอดแล้ว ดูดิว่าเราจะตายเลยเราหรือมันจะตายมาดูกัน เอ้ยมา เออกูแตกปะโถยเหลือนิดเดียวเองมาดูกันนะครับว่าเลเวลเราจะขึ้นเยอะหรือเปล่านะครับนี่เลเวลพันเจ็ดเลยนะ โซกาโซกาโมนาเลเวลขึ้นโคตรเยอะเลยว่ะนี่มันกลิ่นหอมฉุยข้างบนนี้น่าจะเป็นหุ้ยโกโจ นายอยู่ตรงนี้เองเหรอวิธีการที่เราจะได้โกโจคือเราต้องมี Infinity Orb กับ สามพันห้าร้อย gem โกโจ iPad iPad เราไม่มี Infinity Orb นะครับแล้วเราก็ไม่มี สามพันห้าร้อย gem ด้วยเพราะฉะนั้นแล้ว รอก่อนนะเดี๋ยวมาทำอาจารย์ข้างบนนี้มีเบจิต้าอยู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันไม่ใช่เบจิต้าดิมันคือเอ่อ Snow Bandit Leader นะครับเป็นหัวหน้าบอสนั่นเองนะครับโอเคตอนนี้น่าจะเหลือไม่กี่เกาะแล้วนะครับเราจะพุ่งตรงไปต่อนะครับเผื่อจะมีอะไรที่มันดีกว่าเดิมว่าแต่เกาะนี้โคตรใหญ่เลยว่ะเกาะนี้ใหญ่มากเลยเนเฟแฮม ในเกาะนี้มีอุราอุเมะครับที่จะต้องใช้เป็น Ice Shard นะครับใช้ห้าอัน Curse Ice Shard นะครับน่าจะเป็นชิ้นส่วนนะครับแล้วก็ ห้าพัน gem ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนลานบอสนะครับเป็นลานแบบลานตีบอสอะไรพวกนี้ป่ะหรือว่าลานเสกบอสอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเรายังไม่ไม่รู้เกี่ยวกับ map นี้ขนาดนั้น ตอนนี้พี่คิดว่าพี่น่าจะทัวร์เกาะครบแล้วนะครับที่อยู่ใน map นี้ทั้งหมดนะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่ง map ที่โคตรดีนะครับคือถูกใจมากเลยนะครับหลังจากนี้ก็น่าจะมี map นี้อยู่ในช่องเรานะครับน่าจะเยอะพอสมควรเพราะว่า map นี้นั้นตรงจริตพี่มากๆเลยนะครับทั้งกาวทั้งรวมหลายอนิเมะนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากมากเกินไปนะ แล้วก็ส่วนในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำโกโจกับสุคุนะกันนะครับผมแล้วก็ฟาร์มเวลให้ตันเลยนะถ้าอยากดูคลิปต่อไปเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสักประมาณแปดสิบไลค์ก็พอนะครับเพราะว่าอยากเล่นจริงๆนะครับแบบแม่งโคตรดีเลยสำหรับวันนี้นะครับถ้าหากมีน้องๆคนไหนนะครับที่อยากเล่นแบบนี้ก็เดี๋ยวพี่จะแปะหมุดลิงก์นะครับไว้ที่ใต้ล่างคลิปวันนี้นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายบุยบุยแล้วเจอกัน เซล